สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมลอนมาชิตะของเราแล้วก็แตงโมยักษ์นะครับ ว่าตอนนี้ ลูกที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ว่า เมลอนของเรานะครับ มาชิตะครับว่าลูก ขนาดไหนแล้วครับ ครับเมลอนมาชิตะนะครับ มีเนื้อสีส้มนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าผลผลิตของเราที่ที่ได้มาน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ถ้าพันธุ์นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองกิโลถึงสามกิโลนะครับ ครับ ลูกนี้สองอาทิตย์แล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้วก็ลูกก็จะโตขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ครับ มาดูแตงโมกันดีกว่าครับ จะเข้าอาทิตย์สุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ แตงโมลอยฟ้า แตงโมยักษ์นะครับ จะยักษ์สมชื่อหรือเปล่าครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลเองนะครับ
อาทิตย์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของแตงโมแล้วครับ เรามาดูว่า ผลผลิตแตงโมนะครับที่เราปลูกไว้นะครับ จะ ได้ ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ เนื้อแดงไหม แล้วก็รสชาติหวานหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย